ครับประจำงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับสามตัวนะครับชุดเน้นๆนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับจะได้มีโชคมีลาภไปด้วยกัน และสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนนะครับย่ำเหมือนแรงก็นะครับเพื่อนเฟซของเรานะครับได้ดูด้วยนะครับเป็นสะพานบุญไปด้วยกัน นะครับเป็นสะพานบุญไปด้วยกัน จะได้ เมื่อคืนก็เป็นวันพระใหญ่นะครับใครก็คงจะรู้เนาะเป็นวัน สำคัญนะ วันราหูอมจันทร์นะครับ ก็ ในหลายสำนักก็มีการจุดธูปขอหวยกันคงจะ <laughs> คงจะว่ากันไปไปตาม ธูปของแต่ละบุคคลเนาะนะครับนะ เพราะว่าของอาจารย์จะใช้สูตรเป็นหลักนะครับของรัฐบาลนะจะไม่ <laughs> ไม่ได้ใช้ธูปนะครับเพราะธูปมันไม่รู้ว่าจะจับถูก เล่มไหนอันไหนนะครับรู้สึกว่าเยอะของอาจารย์มีประมาณห้าร้อยกว่านะครับ เป็นกระตักกระตักก็เลยจะไม่ใช้นะครับก็เอามาใช้เป็นเป็นครั้งคราวในพิธีสำคัญนะครับในการ ทำบุญประมาณนี้นะครับทำบุญหรือไหว้แม่ย่านางรถหรือ อะไรประมาณนั้นจะมาขอหวยมันก็ มันไม่มั่นใจแต่ว่าลอง ว่าสูตรมันมันไม่ชนกันนะครับมันมาคนละทิศละทางอาจอาจ อย่างนั้นได้นะครับจะเอามาเป็นแนวทางทั้ง ทั้งดุนเลยก็จะไม่ใช้กันอันนี้ก็แล้วแต่ของแต่ละสำนักของแต่ละบุคคลเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับ สวัสดีครับคุณกรกนก คุณกรชนกเนาะคุณยุพินนะครับคุณอุทัย คุณพรพินนะครับที่เข้ามาทักทายกันช่วง เย็นๆนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับใครแชร์แล้วขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็น หวยอะไรก็ดีเนาะนะใครอยู่ห้องหวยของอาจารย์ข้างบ้านเสียชีวิต มีเก้าศูนย์ฝัน วันนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองนับฝัน ฝันนะครับเห็นคนเสียคนตายบางทีเขาก็อาจจะมาขอพึ่งใบบุญอาจจะไม่ได้กิน ข้าวกินปลากินของแจกเนาะก็ทำบุญให้เขาแล้วก็ขอเขานะถ้าถูกเลขเดี๋ยวจะมาถวายของถวายสังฆทานอะไรต่างๆก็ บนบานศาลกล่าวเอานะครับสื่อกับเขาเอาถ้าเราสื่อไม่ไม่สื่อมันก็อาจจะไม่ได้เขาก็อยากกินนะครับอยู่ที่คำพูดคำจาที่การทำบุญกรวดน้ำ เนาะสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเราสื่อต้องสื่อให้ได้ก็คือการ อุทิศส่วนกุศลนะครับให้เขานี่แหละนะจะจะเห็นผล นะครับถ้าฝันเห็นแล้วเราเก็บเอามาซื้อเลยอยากได้มันก็ไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้ไป มีพิธีที่จะ แลกเปลี่ยนกันเนาะบางคนเขาเขาเห็นเราตลอดแหละแต่เราจิตไม่พอมันอาจไม่เห็นเดินชนกันไปมาก็เหมือน เขาดูเราแต่เราไม่ไม่เห็นน่ะมันอยู่มันถือว่าเป็นคนละภพนะหนึ่งเป็นภพของจิตหรือภพวิญญาณอันหนึ่งเราอยู่ในภพของมนุษย์นะมีสังขารและนั่นก็คือร่างกายและจิตเป็นมนุษย์มันอาจจะภพภพ นะมันหรือเหมือนเป็นคนละภพนะครับมันก็ ไม่สามารถที่จะสื่อกันนะอาจจะโดนเดินชนกันอยู่ก็เป็นไปได้นะครับก็ ทำบุญทำทานนะครับ หรือว่าระบบมันหลุดนะครับช่วยกันพิมพ์นะครับเม้นออมสินรัฐบาลด้วยนะครับพิมพ์ออมสินกับรัฐบาล เห็นไม่เอ่ย หรือว่าโทรศัพท์ดูคอมเมนต์ค้างนะครับไม่เห็น ออมสินนะครับออมสินรัฐบาล เนี่ยต้องเข้าใหม่ออกใหม่หรือเปล่าเนี่ย ช่วยกันพิมพ์เดี๋ยวอาจารย์ ออกดูอีกทีหนึ่งมันไม่เห็นเลย ไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวมันหลุด เห็นคุณทิวาคนเดียวลาวพัฒนานะครับ ทุกคน หกสี่นะครับเห็นคอมเมนต์แล้วนะ ตามนี้ครับ มันยังมีชนอีก อ่านะมีสองมีสามนะครับตัวเด่นนะหลักสิบนะครับ หวังว่า รัฐบาลอย่ามาออกออมสินก็พอ อันนี้คือ ออมสินนะครับส่วนมากรัฐบาลของอาจารย์จะมาสามตัวตรงๆออมสินตลอด ถ้าออกนะ แตกสามตัว ออมสินก็ รู้สึกหดหู่นะรัฐบาลต่อไปรัฐบาลนะครับพิมพ์รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับกับผมกรกสินในเพจคนดวงเฮงหกสี่เดี๋ยววันนี้จะได้ดูชุดเต็มชุดเน้นนะครับเดี๋ยวจะบอก นะครับทุกคนเห็นตัวเน้นแล้วก็จะอ๋อทำไมเรทมันลดอ๋อทำไมปิดลับ <laughs> เพราะว่าปิดลับเพราะอาจารย์เน้นให้ในห้องของอาจารย์เนี่ยก็ไม่น้อยนะมันหลายพันอยู่นะหลายห้อง เนี่ยก็ไปอัดตัวเดียวกันเนี่ยว่าก็ความเป็นไปได้สูงนะครับ เนี่ยก็อาจารย์ก็อัดไป ห้าร้อยคูณห้าร้อยอยู่ account หนึ่งพันคูณพันโดยเฉพาะตัวเน้นเนี่ยนะครับ สอง account นะ รวมเป็นสาม account มันก็มันก็ หวบเหมือนกันนะครับ มันก็หวบอยู่เหมือนกันนะครับสมาชิกใน ห้องเดียวกันแทงที่เดียวกันอีกนะมันก็ไปเยอะเหมือนกันพิมพ์รัฐบาลไทยนะครับนะรัฐบาลไทย นะครับรัฐบาลไทย นะตัวเด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะเลขคง ไม่สูงนะ ประมาณนี้ เนี่ยชุดนี้คือชุดเต็มนะครับนะมีตัวกันด้วย เห็นแล้วเนาะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดู เรามาเทียบเคียงเอานะครับแคปไปแล้วแคปไปตัวเต็มแล้วแล้วก็ แล้วไม่จัดตัวตัวเน้นมากหน่อยก็แล้วกัน นะครับ ซื้อทุกตัวอะไรมาซื้อตัวเน้นมากหน่อยประมาณนี้นะครับ ในวิธีซื้อนะ เราไม่รู้เรามันจะออกตัวไหนเนาะบางทีเราชอบ นะ เราชอบซื้อเฉพาะตัวเราชอบเราไม่มีโชคมีดวงก็ เห็นไหมเอ่ย หลักร้อยของอาจารย์ มันยังมาชน <laughs> ยังมาชนกับเลขเด็ดเนาะ งวดเมื่อกี้หลักร้อยหลุดนะเพิ่งจะหลุดหลักร้อยนะ นะทุกคนก็จะมองออกแล้วแหละในห้องของอาจารย์ว่าตัวไหนมันอั้นนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละ สี่หางนะครับ อาจารย์วงให้ตั้งแต่หลังหวยออกก็สี่หางนี้แหละนะครับแต่ยังไม่ให้ หลักร้อยนะครับ ยังไม่ให้หลักร้อย วันจันทร์นะครับโค้งสุดท้ายผ่านมาเนาะ หลวงพ่อก็ส่งมาให้อยู่หรอก <laughs> มัน เราก็ไม่รู้ตัวไหนมัน มันก็เยอะอยู่มันไม่ได้มา เรียกฝันแต่ว่าไม่มั่นใจหรอกในในความฝันของตัวเองนะครับ ไม่มันจะถูกหรือถูกก็ไม่รู้แหละเพราะว่ามันไม่ ไม่มีใน เลขชุดนะครับแต่ไม่มีในเลขชุดแต่มันก็จะมีในเลขเดี๋ยว อีกตัวหนึ่งของอาจารย์อยู่นะค่อยว่ากันนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมาไม่ทันเนาะคุณสุมารีก็